ปฏิจจสมุปบาท เพื่อสามัญญผลในปัจจุบัน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย การได้เห็น การได้ฟัง การได้เข้าไปหา การได้นั่งใกล้ การระลึกถึง การบวชตาม ในภิกขุทั้งหลาย ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัสสนะนั้น เรากล่าวว่า เป็นธรรมมีอุปการะมาก ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า เมื่อผู้ใดฟังธรรมของภิกขุเช่นนั้นแล้ว เป็นผู้หลีกออกทั้งทางกายและทางจิตอยู่ ย่อมตามระลึกตริตรึกซึ่งธรรมนั้น สติสัมโพชฌงค์ของเธอนั้น ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีสติสัมโพชฌงค์เจริญบริบูรณ์อยู่เช่นนั้นแล้ว ย่อมเลือกเฟ้น ย่อมพิจารณาถึงการใคร่ครวญซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุมีธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เจริญบริบูรณ์อยู่เช่นนั้น เธอเป็นผู้ปรารภความเพียรแล้วไม่ย่อหย่อน วิริยะสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นิรามิตปีติ คือปีติอิงธรรมไม่อิงอามิตย่อมเกิดแก่ภิกขุ ผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วเช่นนั้น ปีติสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย กายก็ดี จิตก็ดี ของภิกขุผู้มีใจปีติย่อมสงบระงับ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย จิตของภิกขุผู้มีกายสงบและเป็นสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ สมาธิสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุย่อมเป็นผู้เพ่งซึ่งจิตอันตั้งมั่นดีแล้วอย่างนั้น อุเบกขาสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเป็นธรรมที่ภิกขุนั้นเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้ ผลอานิสงส์7ประการย่อมเป็นสิ่งที่เธอหวังได้7ประการอย่างไรเล่า7ประการคือ ย่อมบรรลุอรหัตผลโดยพลันในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ย่อมบรรลุอรหัตผลในมรณกาล ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ย่อมเป็นอันตราปรินิพพายี เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ย่อมเป็นอุปหัจจปรินิพพายี เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นอสังขาระปรินิพพายีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นสสังขาระปรินิพพายีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเมื่อโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเป็นธรรมที่ภิกขุนั้นเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้ ผลเป็นอานิสงส์เจ็ดประการย่อมเป็นสิ่งที่เธอหวังได้อย่างนี้แล